คนที่เขาวิ่งรถวันละ200-300 โลเนี่ย feedback ของการใช้น้ำมันเป็นยังไง
ค่ะ อา
นะผมยังไม่เจอปัญหาจากการมีแต่คนชื่นชมว่าร้อนแล้วลื่นเราก็อาจจะต้องให้เขาเปลี่ยนเร็วขึ้นหน่อย
ค่ะ
แต่จริงๆใช้แพงก็ต้องเปลี่ยนเร็วอยู่ดี เรื่องความสะอาดเรื่องเศษคลัตช์อะไรอยู่ ในเครื่องของรถมอเตอร์ไซค์ครับแล้วก็เราทำราคาให้
ค่ะ
เป็นของดีราคาถูก
อา
ไม่ใช่ของดีราคาแพง ถ้าในกรุงเทพรถติดติดไปไปเยอะๆก็ได้นะ
อืมยังพอได้ใช่ไหมคะ
ถ้าใครชอบแบบน้ำมันไหลเร็วนะครับอัตราเร่งพุ่งดี วอร์มเครื่องน้อยแล้วไปเลยอย่างเงี้ยดีเน้นประหยัดเชื้อเพลิงดี
หลายคนอาจเคยได้ยินเกรดน้ำมันเครื่องที่มีค่าความหนืดน้อยกว่า 0W-20 ที่เราใช้กันทั่วไป อย่าง 0W-16 แต่ก็ยังสงสัยว่าใสขนาดนี้จะดีจริงไหม และควรใช้กับรถแบบไหน โลกรถยนต์วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จัก คุณสมบัติของน้ำมันเครื่องเกรดนี้ โดยคุณเอกสายันแจ่มจันทรา ผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำมันเครื่องและกรรมการผู้จัดการ บริษัทเป็นเอก Quality Oil จำกัด หรือ S-Oil 7 Thailand แบรนด์น้ำมันเครื่องจากเกาหลีใต้ ที่ทั้งไรเดอร์และนักแข่งต่างยืนยันว่า อึดทนคุ้มกันค่ะ
คุณเอกสวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคุณเอกนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำมันเครื่องนะคะแล้วก็ยังเป็นผู้นำเข้านี่เลยค่ะน้ำมันเครื่อง S-Oil นะคะหรือที่เรารู้จักกันดีนะคะในวงการของพี่ๆไรเดอร์เพราะตอนนี้กลายเป็นขวัญใจไรเดอร์ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับน้ำมันเครื่อง
ครับ
S-Oil นะคะ
ครับ
เห็นว่าช่วงนี้เนี่ยก็มีน้ำมันเกรดใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะเห็นว่ามีเกรดเกรดหนึ่งที่แบบว่าใสมากๆเลย แต่ก่อนอื่นนะคะอยากให้คุณเอกค่ะช่วยให้ความรู้หน่อยเกี่ยวกับเรื่องของความค่าความหนืดของน้ำมันเครื่องค่ะว่าเราดูยังไงเป็นยังไงและเหมาะกับรถแบบไหนบ้างในตัวเลขต่าง
คือการวัดความหนืดเนี่ยเราวัดกันด้วยสถาบันที่ชื่อว่า SAE อยู่แล้วนะครับก็จะมีอยู่ที่หน้าแกลลอนอยู่นะครับว่า
ๆค่ะ
SAE เนี่ยเบอร์ความหนืดอะไรนะครับ
อืม
แล้ว เบอร์ความหนืดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเบอร์ที่ใสที่สุดเลยครับคุณจูนก็คือเบอร์ 0W8
8
ใช่อันนี้ก็ออกมาประมาณ 5-6 ปีแล้วนะ 0W8
เดี๋ยวก่อนไอ้5-6ปีเนี่ยคุณเอกนี่คือเขาใช้กันในต่างประเทศหรือเปล่าคะ
ต่างประเทศ
แต่ไทยน่าจะยังไม่มีใช่ไหมคะหรือยังไง
ไทยตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับที่เอาเข้ามานะครับซึ่งเบอร์ต่อมาก็ที่จะเหมาะกับเขตเอเชีย
ค่ะ ค่ะ
ร้อนๆบ้านเราเนี่ยก็คือ 0W16
16เหรอคะแต่ว่าเหมือนค่ามาตรฐานที่แบบบ้านเราจะใช้เนี่ยก็คือมันอยู่ที่ตัวเลข20ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ ก็เมื่อหลายปีมาแล้วนะครับ20เนี่ยหลายปีมาแล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ในหลายคู่มือนะครับของรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Toyota Honda เนี่ยก็ไป16แล้วนะครับ 0W16 แล้ว
เป็นแบบรุ่นใหม่ๆหรือเปล่าคะตอนนี้
ก็อาจจะสัก4ปีแล้วที่ผมเห็นนะครับ
อ๋อ 4 ปีให้หลัง
4ปีที่รถรุ่นใหม่ที่ออกมาเนี่ยก็ 0W16 แล้วนะครับอย่างเช่น
อ๋อเหรอคะ
Camry Hybrid อย่างเงี้ยก็เห็นชัด
อืมค่ะ
ครับ
แล้วอันนี้เป็นทุกรุ่นไหมคะหรือว่าส่วนใหญ่เริ่มจะเป็นเบอร์16แล้ว
ส่วนใหญ่ผมคิดว่าเริ่มเป็นเบอร์ 16 แล้วนะครับหลังจากนี้เพราะว่าน้ำมันเนี่ยความรู้เรื่องนี้ก็คือว่าน้ำมันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันต้องมีเรียกว่าไหลเร็วขึ้น
อืม ค่ะ
น้ำมันเบอร์น้ำมันต้องไหลเร็วขึ้นเพื่อนำความร้อนออกได้ทันนะครับแต่ว่าถ้ายังเป็นเบอร์หนืดอยู่เนี่ย
อืม อือฮึ
มันก็เหมือนกับว่ามันก็จะไปเพิ่มแรงดันในเครื่องยนต์นะครับหนืดมันก็ทำให้ไม่สามารถที่จะไหลเวียนได้เร็วความร้อนก็ออกมา
ค่ะ อืม
ไม่ได้เร็วอย่างเงี้ยครับ
แล้วบ้านเราร้อนขึ้นด้วยทุกวันนี้
ใช่ใช่
มันเกี่ยวไปหมดเลย
ใช่ใช่
ค่ะ
เดิมเนี่ยคือคนจะเข้าใจว่าบ้านเราเนี่ยร้อน
ค่ะ
แล้วเบอร์ต้องหนืดเพราะว่าเบอร์หนืดจะไป
อา
support กับอุณหภูมิความร้อนได้ดีนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยคือการไหลเวียนอย่างที่บอกกลับมาที่เรื่องของการไหลเวียนเหมือนระบบเลือดในร่างกายเราอะครับในเครื่องยนต์ก็เหมือนกันถ้ามันไหลเวียนเร็ว
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็สามารถ นำความร้อนออกมาได้เร็ว
อ
แล้วก็ผ่านกรองน้ำมันเครื่องแล้วก็ขึ้นไปวนใหม่
ืม
น้ำมันก็สะอาดด้วยเพราะไหลเวียนเร็วไปผ่านกรองแล้วก็นำความร้อนออกมาระบายด้วยถ้าเป็นรถรุ่นใหม่เนี่ยแล้วถ้าเกิดเอาไปลงสนามแข่ง
อา ค่ะ อะฮะ
เอาไปใช้งานหนักเอาไปวิ่ง Grab วิ่ง Bolt ก็ได้เนาะเอาไปวิ่งหนักๆเนี่ยอันเนี้ย
ค่ะ
ก็ไม่จำเป็นว่าต้องใช้เบอร์ใสเช่น 0W16 เสมอไปก็ปรับไปที่เบอร์ที่มันหนืดขึ้นเพราะว่าเราใช้รถหนักจอดรถทิ้งทั้งวันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ อืม
เบอร์หนืดๆก็จะเหมาะกับการใช้รถในช่วงอุณหภูมิความร้อนมากกว่า
สำหรับน้ำมันเกรด 0W-16
ครับ
เหมาะกับรถประเภทไหนคะใสประมาณนี้
ก็ 0W16 คือมาตรฐานใหม่ซึ่ง ออกมาเนี่ยจะเป็น10ปีแล้วจริงๆอ่ะมันก็คือรถรุ่นใหม่ๆที่ออกมา10ปีให้หลังเนี่ยจริงๆใช้ 0W16 ได้ทั้งหมดอยู่แล้วครับ
อ๋อค่ะ
แต่ให้ปรับเป็นเบอร์ที่หนืดขึ้นเมื่อนำรถไปใช้งานหนักขึ้น
อืมถ้าปรับให้หนืดขึ้นนี่ก็สักประมาณ20ก็น่าจะพอไหมคะหรือว่าต้องขึ้นมากกว่านั้น
มีทั้งเบอร์20แล้วก็เบอร์30ครับหรือบางคนไปเบอร์
30
5W40 ก็มีของเราก็มีขายได้ดีนะครับในเบอร์ 5W40
อ๋อ อืม แล้วถ้าเกิดว่าเป็นขับ Bolt ขับ Grab
อืม
แต่ว่าเป็นรถเครื่องเล็กๆแบบนี้ก็คือ16ยังไหวไหม
ครับ ถ้าในกรุงเทพรถติดติดไปไปเยอะๆก็ได้นะ
อืมยังพอได้ใช่ไหมคะ
ก็ได้นะถ้าใครชอบแบบน้ำมันไหลเร็วนะครับอัตราเร่งพุ่งดี วอร์มเครื่องน้อยแล้วไปเลยอย่างเงี้ยดีเน้นประหยัดเชื้อเพลิงดีครับฮะก็ยังได้ครับ
อาค่ะ แต่สำหรับตอนนี้เนี่ยเห็นว่าทาง S-Oil เนี่ยก็ยังรันเรื่องของโครงการที่ร่วมกับไรเดอร์อยู่
อืม ครับ
ตอนนี้เนี่ยจูนอยากจะถามหน่อยค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ในเมื่อเราออกโครงการนี้ออกไปเนี่ยกระแสตอบรับเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะอา
มันก็ทำให้เกิดกระแสที่ดีครับแล้วก็ ลูกค้าเราก็เลยจะกลายเป็น
เป็นไรเดอร์เยอะ
Grab เป็นไรเดอร์ LINE MAN เนี่ยมาซื้อใช้กัน
อืมค่ะ
แล้วก็เราทำราคาให้ เป็นของดีราคาถูก
อา
ไม่ใช่ของดีราคาแพงเราทำให้อยู่แรงนี้มันก็ไปช่วยเรื่องของ
<chuckles>
คนที่ต้องมีรายได้จากทางนี้ให้ค่าใช้จ่ายลดน้อยลงด้วยคือแล้วเราได้เก็บวิจัยด้วยเราได้เก็บวิจัยรีวิวด้วยว่าคนที่เขาวิ่งรถวันละ
อา อืมๆๆ
200-300 โลเนี่ย feedback ของการใช้น้ำมันเป็นยังไง
ค่ะ อา
นะผมยังไม่เจอปัญหาจากการมีแต่คนชื่นชมว่าร้อนแล้วลื่น ซึ่งเราก็เข้าใจแหละว่าร้อนแล้วลื่นมันก็หมายความว่า additive หรือด่างธาตุบางตัวในเนื้อน้ำมันเนี่ยมันทำงานนะตอนที่เครื่องมันเริ่มร้อนแล้วมันเคลือบเข้าไป
อือฮึ อา
มันก็เลยทำให้ลื่น แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งก็คือล่าสุดเราก็เลยทำกับพี่บอลพาเที่ยว
อาค่ะ
เนี่ยเพิ่งจะออกคลิปกันไปได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าพี่บอลพาเที่ยวเนี่ยก็วิ่งรวดเดียว800โล
โอ้โฮแบบว่าสุดคือโหดมาก <chuckles>
ใช่800แล้วกลับเลยกลับเลยกลับมาอย่างเงี้ยไปตากล่าสุดเขา
โอ้โฮ
ภรรยาใช้ให้เอาผ้าไปตากก็เลยเอาผ้าไปตาก
อ๋อไปตากที่ตากเลย
จังหวัดตาก
อ๋อ
<laughs> ไปจังหวัดตากก็ปรากฏว่า เขาชอบเลย
อืม
หลังไมค์คุยกันเนี่ยเขาชอบมากเขาบอกว่า โอ้ยไม่ร้อนไม่ร้อนขาปกติคนขับนานๆมันจะทั้งเมื่อยทั้งร้อน
อา โอ้ใช่ๆมันจะมีไอออกมาร้อนเลย
ครับครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าอันเนี้ยก็คือมันก็เป็นการ เรียกว่าอะไรอ่ะทำให้ภาพของสินค้าเนี่ยมันชัดขึ้นมาว่ากับรถที่หนักๆแบบนี้คนขับโหดๆก็คือเอาอยู่ครับปกป้องเครื่องได้ปลอดภัย
ใช่ ค่ะคือคนดูอะหรือ FC ของพี่เขาอะจูนว่าหลายคนต้องสงสัยว่าทำไมรถแกอึดขนาดนั้น
ครับ
แล้วก็อาจจะหลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ว่าน้ำมันเครื่องที่เขาใช้คือ
อืม
S-Oil
ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนนี้ก็คือหลายคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าตอนนี้เขาใช้น้ำมันเครื่อง S-Oil <chuckles>
ใช่ใช่
น้ำมันเครื่อง S-Oil ลื่นไหลไม่มีสะดุดเครื่องไม่ร้อนเกียร์ไม่แข็งเครื่องไม่ดังไม่ต้องกลัวคลัตช์ลึกใครวิ่ง Grab วิ่ง LINE MAN หรือว่าออกทริปนะ สบายหายห่วงแล้วนำเข้าโดยเป็นเอกคุณภาพเท่านั้นนะ ดูง่ายๆ ฉลากและโลโก้ด้านหลังต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น
Beyond Passion, Sing and Kick Sauber F1 Team.
Experience the Force All New Mitsubishi X-Force HEV สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล
ใช่
ค่ะแล้วในแง่ของเห็นว่ามีการสนับสนุนช่างที่เขาทำเกี่ยวกับรถที่สนามแข่งด้วย
ครับ มีด้วย
อาอันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
มีด้วย ก็พอเรารู้ว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยหลักๆมันคือพวก base oil พวก additive ที่มันดีแล้วของเรานำเข้ามาจากโรงงาน ที่มีมาตรฐานสูงเนี่ย
ค่ะ
คือเรา น้ำมันเนี่ยเกรดมันต้องถึงกับพวกรถที่ up CC ขึ้นไป
อืมแรงขึ้นไป
ใช่จากปกติสมมติเวฟเนี่ย120 cc 125 cc up ขึ้นไป400 cc
ค่ะ
ตัวเราเองเราก็จะต้องคิดนี่แหละเรื่องความหนืดเรื่องอะไรพวกนี้แหละที่จะต้องทำให้หาตัวที่มันเหมาะกับรถที่มัน
อา มันจะให้เหมาะอืม
up CC ขึ้นไปขนาดนั้นครับซึ่ง
ค่ะ
อันเนี้ยมันก็ตัวผมเองอะลงไปเองเพราะว่าเราต้องการรู้ว่ามันเป็นยังไง แล้วต้องใช้เบอร์ไหนให้เขาดูสเปคเทียบกับเดิมที่เขาใช้แข่งอยู่ว่าเขาใช้ตัวไหนอย่างเงี้ยอย่างเขาใช้ลิตรละพันกว่าบาทอย่างเงี้ยของเราก็ลิตรหนึ่งแค่200-300
อ๋อ อือฮึ อืม
บาทเองอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อา
เราก็อาจจะต้องให้เขาเปลี่ยนเร็วขึ้นหน่อย
ค่ะ
แต่จริงๆใช้แพงก็ต้องเปลี่ยนเร็วอยู่ดีเพราะมันมีเรื่องความสะอาดเรื่องเศษคลัตช์อะไรอยู่
อื ม
ในเครื่องของรถมอเตอร์ไซค์ครับ
ค่ะตัวน้ำมันที่พี่ที่คุณเอกบอกเนี่ย
อืม
คือชื่อกระป๋องนี่เขียนเลยว่าไรเดอร์เลยนะ
ครับ
อันนี้คือจูนสงสัยว่าไอ้คำว่าไรเดอร์เนี่ยมาจากการที่เรา
ฮะ
request ไปกับบริษัทแม่หรือว่าบริษัทแม่เขามีคำว่าไรเดอร์นี้มาให้เราแล้ว
อืม เข้าใจว่าเขามีการทำ survey ว่ารถส่วนใหญ่รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็คือเรื่องความร้อนแหละก็คือรถยิ่งเครื่องเล็กลงกำลังอัดมากขึ้นเนี่ยมันจะต้องใช้อุณหภูมิความร้อนที่เยอะ
อ๋อ ค่ะ
แล้ว S-Oil เนี่ยเขาวิจัยตัว Base Oil เนี่ยที่ชื่อว่า Aramco เนี่ย
อา
อยู่บน Formula 1 อยู่ตอนนี้บน F1 เพราะฉะนั้นตัว
อะ ฮะๆ
Base Oil เนี่ยเราถูกพัฒนาอยู่ใน Formula 1 แล้ว
โอ้
มันก็อันนั้นก็ร้อนเหมือนกันร้อนแน่ๆร้อนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวหลักๆของน้ำมันเครื่องรุ่นใหม่ๆเนี่ยต้องพัฒนามาให้เบอร์ใสก็คือเป็นภาระน้อยเอาความร้อนออกเร็วแล้วก็
ค่ะ อือฮึ
จุด flash point หรือจุดที่เป็นไอเนี่ยช้าลง
ค่ะ อืม
ประมาณนี้แหละมันก็เลยทำให้น้ำมันเนี่ยมันสามารถใช้กับกลุ่มนี้ได้ครับ
ค่ะรถบ้านธรรมดาขับไปซื้อกับข้าว
ครับ
จะเกินแบบเขาเรียกมันจะเกินพอดีกับเราไหมเออเกินสเปกไปไหม
เกินสเปคไปไหม ก็มีเบอร์40รองรับอยู่แล้ว
อ
มีเบอร์ 40เนี่ยกำลังเหมาะเลยกับบ้านเราครับน้ำมันเบอร์
๋อ อือฮึ ค่ะ
10W40 นะครับซึ่งเรามี2รุ่น
อา
รวมถึงเดี๋ยวนี้ก็รถสกูตเตอร์ก็เยอะขึ้นนะ
ใช่ค่ะ
คือ S-Oil เนี่ยเบอร์1เนี่ยจะขายตัว Rider 9 ได้
อือฮึ
เยอะสุดนะครับ Rider 9 10W40 ตอนนี้
อืม
นำเข้าตัวสกูตเตอร์9มาด้วย
อา
ก็เป็น Fully Synthetic เหมือนกันเนี่ยตัวนี้ก็เป็นขายเป็นเบอร์2แล้วตอนนี้
ค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่ feedback จากลูกค้าเสียงตอบรับจากเราที่เราร่วมมือกับไรเดอร์เนี่ย
ครับ
จูนอยากฟังว่าเขาชมอะไรบ้าง
ผมไม่นั่งอ่านมาเลยนะว่าที่เขาพิมพ์มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเครื่องร้อนเกียร์ไม่แข็ง
ค่ะ อื
ถ้าเป็นรถมีเกียร์นะเครื่องร้อนเกียร์ไม่แข็ง
ม ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือว่าอุณหภูมิเครื่องยนต์เนี่ยขึ้นช้ากว่าใช้ยี่ห้ออื่นเครื่องสะอาดราคาไม่แพง
มีคุณสมบัติอะไรที่ทำให้ S-Oil ถึงช่วยให้เครื่องยนต์มันดีขึ้น
อันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเราย้อนไปอยู่ที่เกาหลีใต้เนี่ย S-Oil เนี่ยเป็นบริษัทใหญ่นะครับมีทั้งโรงกลั่นมีทั้งศูนย์วิจัยไอ้ศูนย์วิจัยแหละเป็นตัวสำคัญ
อืม
เพราะว่ามันเวลามีปัญหาจากทั่วโลกเนี่ยเพราะ S-Oil ส่งขายทั่วโลกใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็สามารถเอากลับมา R&D วิจัยแล้วก็พัฒนาตัวสินค้าได้มันก็ทำให้สินค้าเนี่ยมันถูกพัฒนาไป อย่างเมื่อก่อนเนี่ยตอนเรานำเข้ามาแรกๆอ่ะแพคเกจจิ้งเนี่ยก็คือแตกเยอะมากตอนหลังเนี่ยก็ไม่มีแตกเลยผมลองไปโยนจากชั้น4อ่ะ
อืม โอ้โฮ
ลงมายังไม่แตกเลย
แข็งแรงมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ทำให้สามารถขนส่งทางเรืออะไรพวกนี้ไม่มีปัญหา
อาค่ะแล้วถ้าเกิดว่ามีน้ำมันอีกแบรนด์หนึ่งที่ใช้ Base Oil ของ Aramco เหมือนกัน
ครับ
แบบนี้เนี่ยในเรื่องของคุณภาพจะเหมือนกันไหมหรือมันต่างกันที่อะไรคะ
มันก็มีความต่างเพราะว่าโรง blending ก็ต่างกันอย่างถ้า S-Oil กับ
อืม
Aramco เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าธุรกิจของเขาเนี่ยมันคือพลังงานทั้งหมดตั้งแต่ต้นน้ำก็คือน้ำมันดิบ กลางน้ำก็คือโรงกลั่นแล้วก็ปลายน้ำก็คือเนี่ยครับธุรกิจเขาเรียกว่า downstream เนี่ยก็คือพวกผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปแบบเนี้ยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตัว S-Oil เองคุมได้ตั้งแต่ต้นจนถึงปลายน้ำเลยเพราะฉะนั้นคุณภาพ
อา
Quality เนี่ยมันจะนิ่ง กว่าส่วน base oil ที่ทาง S-Oil เนี่ยขายออกไปให้กับแบรนด์น้ำมันเครื่องด้วยกันเนี่ยก็อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับเขาว่าเขาจะไปปรุงแต่งเติมใส่สูตรไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีความแตกต่างกัน
อืม จริงๆมันก็ถ้ามันจะแตกต่างคือแตกต่างกันที่การปรุงสูตรใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ใช่เพราะ base oil เนี่ยมันอาจจะเป็นตัวเดียวกันหมดแต่ว่าเวลาใส่
ค่ะ
additive เนี่ย
อือฮึ
additive ก็ใส่มากใส่น้อยมันก็ทำให้บุคลิกของน้ำมันต่างออกไป
ทาง S-Oil Thailand เนี่ยก็พยายามที่จะสร้างการรับรู้ให้กับคนที่ใช้รถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เอง
ครับ
อยากจะให้คุณเอกค่ะช่วยบอกหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยแผนธุรกิจหรือแผนการตลาดของคุณเอกตอนเนี้ยไปถึงทิศทางไหนและต้องการอะไรในตอนนี้
อืม ครับก็สำหรับเราเองนะครับเราเป็น Official นะครับเราทำมา10กว่าปีแล้วเนาะแล้วก็ทางเมืองนอกเนี่ยเรากับเมืองนอกเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ดีกันนะครับ10กว่าปีแล้วก็ตัว
ค่ะ
S-Oil เองเนี่ยต้องบอกว่าน้ำมันทุกรุ่นตรงนี้เราก็ Exclusive นำเข้านะครับแต่จริงๆก็ต้องบอกว่าคือเราก็พยายามให้ลูกค้ารับรู้แหละว่าใน Product ของเราเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างนะครับเพราะว่า S-Oil เองเนี่ยมันอาจจะมีคนไปขอนำเข้าหรือว่าไหลมาจากประเทศอื่นเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าในเอเชียเนี่ยก็ขาย
อ๋อ
S-Oil กันอยู่หลายหลายประเทศนะครับเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
แต่ถ้าเป็นที่ซื้อกับ Official โดยตรงของเราเนี่ยแน่นอนเรามีเรื่องของการรับประกัน
ค่ะ
การดูแลลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นการสินค้าไม่พึงพอใจหรือว่าสินค้าแตกชำรุดหรือบางทีปีเก่าเนี่ยเดี๋ยวนี้ลูกค้ามา
อืม ค่ะ
กังวลเรื่องน้ำมันปีเก่านะถือว่าตอนนี้ปี25ใช่ไหมปี2ลึกสัก22
อ๋อ
21ไปเนี่ยลูกค้าเริ่มกังวล
อ๋อเริ่มไม่อยากจะซื้อแล้ว
อันเนี้ยเรา ต้องบอกว่าของเราเป็นสต็อกใหม่ทั้งหมดนะครับบริหารจัดการสต็อกดีก็ไม่ค่อยเจอเรื่องสต็อกเก่าครับ
อืม ค่ะตรงนี้เนี่ยเขาจะมีน้ำมันเครื่องที่หลากหลายมากกว่า
ครับ
มีการรับประกันที่ครอบคลุมมากกว่าเพราะฉะนั้นซื้อกับเป็นเอกเนี่ยจะมั่นใจได้มากกว่าถูกต้องไหมคะ
อืม ครับ ก็ซื้อกับเราแต่ว่าบางทีมันก็จะเป็น dealer เราอะไรเงี้ยนะเพราะเราจะมี
อ๋อ <chuckles>
dealer ที่จำหน่ายอยู่แต่ละจุดทั่วประเทศนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ dealer ของเราเนี่ยเราก็จะดูแล dealer แหละแล้วก็ให้การรับประกันโดยการที่เราจะออกใบ
อืม
certificate ให้กับ
อ๋อค่ะ
dealer แล้วเราก็จะมีการโปรโมทร้าน dealer อยู่เสมอๆว่าที่ไหน ใครเป็น dealer จำหน่ายก็ให้ซื้อกับ
อ๋อ
Official Dealer ของเราด้วยครับฮะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าบางคนที่เขาอยากจะมาลงธุรกิจเกี่ยวกับการจะเป็น
อืม
dealer ให้กับ S-Oil นี่ต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็เรามีช่องทางนะครับ Facebook TikTok อะไรตอนนี้นะก็มีคนทักกันมาทุกวันนะที่จะเปิดบิลแล้วก็เป็น คนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายให้ก็บอกว่าดีเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้หลังจากเราทำการรับรู้ไปพอสมควรเนี่ย
ค่ะ
ก็มีแฟนมีเรียกว่าเป็นสาวกเลยก็ได้เพราะว่าบางทีมีคนมาบอกว่าน้ำมันไม่ดีเนี่ยก็จะมีคนมาตอบให้เต็มเลยว่าเออใช้แล้วมันโอเคนะ
อือฮึ อา
อะไรเงี้ยก็ติดต่อเข้ามานะครับเรามีทีมที่ดูแลแล้วก็มีการเรียกว่าอะไรอะ คุยในเรื่องของโปรแกรม dealer program ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณเอกมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
Experience the Force All New Mitsubishi X-Force HEV AXA ประกันภัยเคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป